สวัสดีครับ test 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 มาไวไปไว นะฮะวันนี้อยากจะ ขอทดสอบก่อนว่า ผม มีเสียงไหมครับ เหมือนคราวที่แล้วจะตลกมากเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เสียงมาละ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ก็ วันสองวันนี้เราก็เห็นกันแล้วนะฮะว่าตลาด crypto มันร่วงหนักนะครับ ประเด็นคืออยากจะแชร์ประสบการณ์จากการลงทุนตัวเองเนาะเมื่อหลายปีที่แล้วฮะทุกครั้งที่มันร่วงหนักนะฮะคือตลาดมันไม่เป็นใจอะครับ เราเองก็จะไม่ค่อยสบายใจอะครับเราก็จะเหวอๆนั่นเองนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็ มีอารมณ์นี้อยู่แล้วอะครับแต่ณวันนี้ครับบอกได้เลยนะว่า แม้ว่า ราคาตลาดมันร่วงลงมาเยอะพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมจิตตกอะครับแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับอะฮะแล้วก็ไม่รู้สึกกระวนกระวายด้วยนะครับก็เลยอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้ฮะเผื่อเพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับก็ลองฟังแนวทางนี้ฮะอาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีการลงทุนที่แบบ อีกแนวหนึ่งนะฮะเป็นวิธีคิดนะฮะซึ่งผมก็ได้รับ <coughs> ผมได้รับคำแนะนำจากเพื่อนรักนะครับก็จนถึงทุกวันนี้ฮะก็เลยจะมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สรุปง่ายๆนั่นเองนะครับโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะครับก็จริงๆวันนี้ผมตั้งใจ ทำ2คลิปนะครับก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมย้าย สกรีนก่อนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับเรื่อง Market Neutral นะครับ โอเคอย่างนั้น คลิปนี้เอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องนี้อาจจะสั้นๆเนาะเหมือนเดิมฮะเช่นเดิมทุกคลิปนะฮะผมเชื่อว่า สังคมแห่งการแบ่งปันนะฮะยิ่งให้ยิ่งได้นะฮะนั่นคือเหตุผลในการทำช่องของผมนะฮะผมไม่ใช่กูรูฮะผมก็แค่มีความรู้เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองแต่ผมนำสิ่งที่ผมรู้มาแบ่งปันแล้วก็สิ่งที่หวังแล้วก็ได้ผลลัพธ์บ้างแล้วก็คือมีเพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยฮะ เข้าใจตรงกันแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ฮะ ก็คือเราเอาความรู้แต่ละคนมาต่อยอดกันนะฮะมันก็ทำให้ ได้ประโยชน์นะฮะ ได้ความรู้อะไรใหม่ๆมากมายนะครับก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะก็ขอให้ เป็นอย่างนั้นนะครับก็คนที่ติดตามนะครับก็ มีอะไรก็ยินดีแบ่งปันนะฮะก็ไม่ใช่แค่ ผมแบ่งปันคุณนะคุณก็สามารถแบ่งปันผมได้ด้วยนี่คือประเด็นสำคัญนะครับย้ำนะครับผมไม่ใช่กูรูนะฮะผมแค่เอาเรื่องที่ผมรู้มาแบ่งปันเท่านั้นเองแล้วผมก็ขอบคุณมากๆเพื่อนๆหลายท่านที่ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวครับแบ่งปันความรู้ที่ผมบางครั้งก็นึกไม่ถึงบางครั้งก็มองข้ามไปนะฮะจนทำให้ผมมี เนื้อหาในการทำคลิปอย่างนี้นะครับโอเค เริ่มเลยละกันนะครับ ประเด็นก็คือ อยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วช่วงนี้พอราคาช่วงนี้ผมก็ติดตามข่าวเนาะ ผมก็ติดตามบทสัมภาษณ์ของลุงชโนดแล้วก็ อาจารย์ดำนะฮะซึ่งก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันนี่เองนะครับ เขาก็ให้ มุมมองข้อคิดอะไรหลายๆอย่างที่ดีมากนะฮะรายละเอียดคุณสามารถไปติดตามได้เลยนะฮะ search YouTube คำว่าอาจารย์ตั้มนะฮะล่าสุดก็รู้สึกเมื่อวานมั้ง เมื่อวานก็คือ Money Chat มั้งช่อง Money Chat นะครับอาจารย์ตั้มก็พูดถึงเรื่อง หัวข้ออะไรนะดอกเบี้ยขึ้นแล้วอะไรจำไม่ได้ฮะลองหาดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็ลุงชโนดเองก็ให้เรื่องแนวคิดนะฮะ วันนี้ผมก็จะเอา ความรู้ที่ได้ข้อคิดที่ความรู้ที่ได้จากทั้งสองท่านนะฮะแล้วก็สรุปมาเป็นข้อคิดนะฮะแล้วก็มา ย่อยให้ง่ายๆแล้วก็แบ่งปันนะฮะเผื่อเพื่อนๆที่ลงทุนอยู่ฮะเอาไปใช้ครับคือ ผมคิดว่าจุดประสงค์ ในการลงทุนนะครับสำหรับผมเองนะครับ ผมอยากได้ peace of mind อะครับ คือมันเป็น สุดท้ายแล้วอยากจะให้การลงทุนนะฮะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้ให้เรานะฮะแล้วช่องทางนี้ฮะคุณจะเป็นช่องทางหลักหรือช่องทางรองอันนี้ก็แล้วแต่สถานะ ของคุณนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าไม่ว่าคุณจะใช้ เลือกเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดคือ peace of mind ครับ peace of mind แปลว่า มันเกิดความสงบในใจ นะครับ ผมแชร์ประสบการณ์ตัวเองเนาะ เคยไหมนอนแล้วนอนไม่หลับอะฮะตื่นผวามาดูพอร์ตนะฮะแล้วติดลบแล้วจิตตกอะฮะ แล้วช่วงที่ติดลบเนี่ย ดาวเยอะๆเนี่ยฮะ มันจิตตกอะฮะกินไม่ได้นอนไม่หลับหมดอะไรตายอยากอะครับเคยไหมครับเคยไหมครับนะครับถ้าคุณกำลังมีอาการนี้แสดงว่า มันลองฟังวิธีการนี้แล้วกันนะครับเผื่อมันจะทำให้คุณสบายใจขึ้นนะครับก็ ผมสรุปได้นะฮะว่า ถ้าคุณ สามารถ เตรียมตัวมีความรู้2อย่างที่กำลังพูดต่อไปนี้ฮะแล้วคุณเข้าใจมันอย่างดีฮะแล้วเข้าใจตัวเองอย่างดีครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าตลาดมันจะอยู่ในขาลงขาขึ้นไซด์เวย์หรือยังไงอย่างเงี้ยฮะ คุณก็จะรู้สึกชิลๆแล้วก็จิตไม่ตกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวคิดว่าชีวิตมันสั้นเนาะฮะ เรื่องที่จะทำให้เราวุ่นวายไม่สบายใจก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอะฮะในชีวิตนี้อะฮะอย่าให้การลงทุนตรงนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้คุณจิตตกไปเลยอะครับ <laughs> ผมรู้ว่าชีวิตคนเรามีหลายเรื่องที่ทำให้จิตตกได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อย่าให้มันเป็นเลยแล้วกันนะฮะที่ผมพูดได้อะเพราะผมเป็นมาผมก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังนั่นเองนะฮะก็ ความรู้ที่ว่านะฮะความรู้ที่สำคัญที่สุดเรื่องแรกเลยคือความรู้ในตัว Product นั่นเองนะฮะเรามาลงทุนตลาด crypto ฮะซึ่ง หลักๆก็คงพูดถึงตัว BTC Bitcoin ก่อนเนื่องจากว่าตัว Bitcoin มัน dominant ตลาดมัน dominate ตลาดประมาณ 60% นะครับก็คือตัว Bitcoin อะฮะ มันไปก็คือมันมีผลกระทบกับตลาด crypto มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ basic เริ่มต้นเลยคุณก็น่าจะเข้าใจ ตัว Product อย่าง Bitcoin ให้ดีซะก่อนนะครับซึ่ง หลายๆครั้งที่ผมฟัง คลิป YouTube ของอาจารย์ตั้มอะฮะอาจารย์ตั้มผมต้องยอมรับว่าอาจารย์ท่านเขาเก่งจริงๆเขาสามารถอธิบายในเรื่องที่ มัน ในความรู้เยอะอะนะฮะทำให้ผมเข้าใจอะไรมากแต่ณไว้ในที่เข้าใจก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์การเงินนะของ การเงินของโลกนะอาจารย์เขาอธิบายได้ดีมากเลยทำให้ผมเห็นภาพชัดทำให้ผมเห็นว่าวิวัฒนาการของการเงินโลกมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วมันลิงก์ยังไงกับ Bitcoin นะฮะแล้วทำไมอาจารย์ตั้มเขาถึงมองว่า Bitcoin มีอนาคตเพราะอะไรคือเขาก็มีทั้ง fact ที่เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็มีความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็มีเรื่องของการวิเคราะห์ลงไปด้วยนะฮะซึ่งผมคิดว่า เยี่ยมมากๆเลยเข้าใจง่ายมาก ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดอย่างที่อาจารย์ตั้มบอกว่าอาจารย์ตั้มก็ได้แปลหนังสือที่บอกว่าอะไรนะ The Bitcoin Standard ใช่ไหมฮะก็ใครอยากรู้ detail ก็สามารถไปหาซื้อคัมภีร์นี้มาอ่านนะครับแต่เบื้องต้นผมก็มองว่าแค่อาจารย์ตั้มอธิบายตามคลิปอะก็เป็นอะไรที่เห็นภาพได้ชัดมากนั่นเองนะครับคือผมให้ความสำคัญกับตรงนี้ครับเพราะว่าในโลกของการลงทุนนะฮะมันมี asset หลายอย่างเนาะนะฮะถ้าเรายังไม่เข้าใจตัวธรรมชาติของ asset แล้วเรามาลงทุนนะฮะตามกระแสเนี่ย ผมว่ามันมีแต่พังกับพังนะครับแล้วคุณก็จะไม่มีวันได้ peace of mind เพราะคุณยังไม่รู้จักตัว asset อย่างดีเลยแล้วคุณก็กระโดดเอาเงินลงมาเล่นนะฮะพอคุณไม่เข้าใจมันจริงๆแล้วคุณเอามาเล่นแล้วคุณเจ็บตัวแล้ว คุณก็เจ็บอะนะครับ แต่ถ้าคุณทำอะไรก็ รู้จักมันแล้วก็มีการศึกษาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะเติมอาวุธให้ตัวเองอะก็คือความรู้อะให้ตัวเองอะเป็นภูมิคุ้มกันนะฮะเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นอะคุณก็ไม่หวั่นไหวกับมัน เพราะว่าคุณชัดเจนดี คุณรู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณไม่ได้เป็นเม่าตามกระแส คนเขาไปยังไงคุณไปตามอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนั้น ก็จะเจ็บตัวได้ง่ายนะครับโอเค เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่า ก่อนอื่นเลยคุณควรจะลงทุนในตลาดไหนก็แล้วแต่คุณควรจะที่ ต้องมีความรู้ใน asset นั้นๆก่อนนะครับ อย่างผมอะฮะผมไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลยนะฮะผมก็เลยไม่ตัดสินใจ ลงทุนเรื่องหุ้นเลยนะครับ ไม่แตะเลยไม่อะไรเลยนะครับ <laughs> ก็เอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ส่วน ความรู้เรื่องถัดไปเลยแน่นอนถ้าคุณรู้จากตัว Product ดีแล้วอะฮะในที่นี้ก็คือผมพูดถึงตัว Bitcoin นะฮะถ้าคุณมองว่าพูดภาษาง่ายๆ ก็ผมก็พูดมาตั้งตลอดหลายคลิปนะฮะ เราอะมาลงทุนตลาด crypto เพราะเราเห็นอนาคตของ Bitcoin เรามีความเชื่อว่า Bitcoin อะมันมีอนาคตแล้วมันไปได้เราถึงมาลงนะฮะเพราะฉะนั้นสายที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องลง ง่ายๆแค่นั้นเองนะฮะสายที่เชื่อว่ามันหลอกลวงมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแค่นั้นเองนะฮะอันนี้คืออยู่ที่ความเชื่อ ทีนี้พอเป็นความเชื่อ เนื่องจากว่าความเชื่อยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันเป็น สิ่งที่เราเชื่อมันเป็นจริงหรือไม่จริง เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วอะฮะดังนั้นถ้าเชื่อว่ามันมีโอกาสในการโต คุณก็ตัดสินใจลงทุน แต่เพื่อกันเหนียวว่ามันพลาด สิ่งที่เราเชื่อมันพลาดมันไม่จริง คุณก็ลงทุนในส่วนที่คุณรับความเสียหายได้ทั้งหมดก็พอ ก็คือพูดง่ายๆก็ เงินหายหมด ก็ไม่รู้สึกเดือดร้อน หรือว่าเป็นเงินเย็นนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะย้ำถ้าคุณรู้จักตัว Product แล้วคุณก็รู้จักบริหารความเสี่ยงนะฮะว่าสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราหวังนะฮะแล้วสุดท้ายเลวร้ายที่สุดคือเงินลงทุนของเรามันหมดไปกับมัน แล้วเราก็ยังอยู่ได้ เราก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะเกิด peace of mind นะฮะก็จะเกิดความสงบทางใจนะฮะหรือว่าอย่าไปพูดคำว่าหายหมดเลยแล้วกันก็คือระยะเวลา 10-20 ปีอ่ะหรือว่าจนอายุเราอะฮะเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ก็คืออาจจะเป็นรุ่นลูกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะอย่างเงี้ยครับก็ อยากให้มีแบบนี้ถ้าคุณมาเริ่มต้นแบบนี้ฮะคุณก็จะได้สบายใจนะครับ คุณจิตใจคุณก็จะไม่หวั่นไหว นะครับไม่เหมือน 4-5 ปีที่ผ่านมาของผมนะครับก็ ใครต้องการเทรดระยะสั้นนะฮะต้องการกำไร รายวันมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเครียดเลยครับเครียดเลยครับเพราะว่า ย้ำอีกครั้งนะฮะว่า เรา ผลตอบแทนเราได้เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นที่เราตัดสินใจฮะเป็นที่ตลาดจะให้อะครับ โอเคไหมครับ ก็แต่ค่าใช้จ่ายรายเดือนเราจะต้องเป็นคนจ่ายออกไป fix อยู่แล้วอะฮะแต่ขณะที่ผลตอบแทนของตลาด มันไม่ fix อะฮะมันแล้วแต่อารมณ์มันแล้วแต่อารมณ์เป็นวันเป็นปีเป็นเดือนอะไรก็ว่าไปอะฮะช่วงที่เขาขึ้นเยอะๆภายในไม่กี่เดือนขึ้น 200% โอเคยินดีด้วยอะฮะแต่ช่วง3ปีที่มันเงียบๆนิ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่พอค่าใช้จ่ายรายเดือนคุณแล้วจะทำยังไงอะครับ นั่นนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับโอเค ส่วนความรู้เรื่องที่2ที่จำเป็นพอคุณตัดสินใจในการลงทุนแล้วแน่นอนก็คือที่เราคุยไว้ว่าเราลงทุนในเงินเย็นเนาะที่เราไม่เดือดร้อนเนาะแต่คุณก็ต้องมีความรู้ในการลงทุนเหมือนกันไม่งั้นเงินก็สูญได้เช่นกันนะครับ 3N ที่ว่าที่ คุณลุงชโนดเขาชโนดเนาะผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดขออภัยนะครับ ก็คือ 3M นั่นเองนะฮะ M แรกก็คือ method นะฮะวิธีการลงทุนนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเขาจะให้ความสำคัญแค่ประมาณ 10% นะครับเสร็จแล้วก็คือรองลงมาก็คือ money management นะฮะก็คือการวิธีการบริหารการเงินซึ่งเขาให้ความสำคัญ 30% นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่อง mindset เขาให้ความสำคัญเรื่อง 60% เลยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมแชร์ให้ฟังว่า mindset นะครับ ขออภัยครับ ที่เมื่อกี้สิ่งที่ผมแชร์ให้ฟังนะครับว่าวิธีคิดวิธีการลงทุนใช้เงินเย็นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็หลักๆก็อยู่ใน mindset แหละก็คือ mindset ที่ผมอยากจะสื่อกับทุกคนก็คือว่า เป็นการลงทุนระยะยาวเนาะนะครับ อย่าหวังระยะสั้นเลยอย่าหวังว่าเอากำไรรายเดือนอ่ะ มาใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายรายเดือนเลยแบบนี้มันเครียดอันนี้คือ mindset ซึ่งอยู่ใน 60% นั่นเองนะครับ ส่วน money management นะฮะก็มันมีหลายส่วนแหละก็ส่วนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเราเอาเงินเย็นอะไปลงทุน นั่นเองนะฮะก็เงินเย็นก้อนนี้ระยะสั้นหรือระยะ 10-20 ปีเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับหรือหายหมดก็ไม่เป็นไรแบบนี้ฮะเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน money management นะครับซึ่งก็ money management ก็มันก็ลิงก์กับ method ด้วยนะฮะก็คือวิธีการลงทุนนะฮะคลิปที่แล้วผมก็พูดไปแล้วว่าจริงๆวิธี mindset ในการลงทุนมันก็มี3แนวเนาะมีแบบระยะยาวระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นนะฮะทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจลงทุนแบบระยะสั้นผมก็บอกแล้วว่าระยะสั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะกล้าได้กล้าเสียนะฮะก็เทียบ Win อะไร risk reward ratio อะฮะ ยอมเสียเท่านี้เพื่อหวังผลตอบแทนที่มากกี่เท่ากี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะต้องมีการ cut loss นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง money management ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณจะเทรดยังไงนะฮะ อย่างสายผมก็คือแบบเป็น market neutral เป็นหลัก ซึ่ง market neutral บอกแล้วว่าเป็นการลงทุนระยะยาวบวกระยะกลางนะครับ เพราะฉะนั้นการ money management ก็คือใส่เงินเข้าไปจะ ใส่เงินเข้าไปเป็นระยะขาย ซื้อเมื่อลง ขายเมื่อขึ้นเป็นรอบๆ เพื่อระยะกลางเผื่อหวังกำไรตรงนี้นะฮะแต่ระยะยาวเราก็หวังว่าเหรียญมันจะขึ้นนะฮะ go to the moon ในที่สุดนะฮะเราก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอันนั้นก็คือmindset บวกกับ money management นะฮะก็เลย บวกกับ method method ก็คือ market neutral นั่นเองนะฮะแต่ล่าสุดคลิปที่ผ่านมาผมก็บอกว่าสายซิ่งผมก็แนะนำ MyPort Pro ใช่ไหมครับ MyPort Pro ผมบอกแล้วว่าเป็นแบบระยะสั้น ระยะสั้นคุณก็ต้อง money management แบบ เอาเงินเสี้ยวหนึ่งอะฮะที่คุณแบบเสียหมดก็ไม่เสียดายอย่างนั้นนะฮะลองไปซิ่งดูนะฮะเห็นไหมครับ ก็มันก็เกี่ยวกับเรื่อง method นะครับเพราะว่าระยะสั้นมันจะต้องมีการ cut loss ยิ่ง ผมก็น่าจะเป็นเม่าตัวจริงนะฮะ ตอน close beta อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าวันแรก โอ้โห เห็นผลตอบแทนแล้ว happy มาก วันที่ 2 ร่วงเลย พอเขาเปิด Open Beta อะฮะอะฮะซึ่งก็ยังใช้ money paper money นะ ก็คือเงินทิปนะ วันแรกก็ดูเหมือนก็พอมีกำไรนิดหน่อยฮะ ดูดิ วันที่ 2 วันที่ 3 ตลาดร่วงอีก โอ้ย ติดลบ cut loss กันว่าเล่นเป็น 10%เลย นี่เป็นเงินทิปนะ นี่ขนาดเป็นเงินทิปนะ คือแบบ ลูกชายยังแซวเลย พ่อลงทุนทีไรลงทุกทีเลยอะฮะ ผมน่าจะเป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นั่นคือชวนคุยเล่นนะคลายเครียดนะ ก็นั่นก็คือสิ่งที่จะแชร์ในคลิปนี้แหละ ก็สั้นๆมีเท่านี้นะครับ ก็ อยากจะให้ทุกคน ลงทุนอย่างมีความสุขครับไม่ไปเครียดกับมันนะฮะถ้าคือกำลังจะบอกว่าการลงทุนที่ดีอะฮะคุณควรจะให้ความสำคัญกับเรื่อง mindset 60%ถ้าคุณคิดโอเค 60%แล้ว แล้วคุณวาง money management อีก 30%แล้วก็ method มันก็แค่ความสำคัญก็อีก 10%เท่านั้นเองนะฮะ ก็ คุณจะมีความสุขอะแล้วพอร์ตของคุณนะฮะก็จะได้ผลในที่สุดนั่นเองนะครับ ที่กำลังจะบอกก็คือ อย่าไปเน้นแต่เรื่องคืออาจจะมีมือใหม่หลายคนนะฮะเน้นแต่เรื่องของ method ซึ่งผมก็เคยเป็นนะฮะเน้นแต่เรื่องนี้ฮะ10%นะฮะคิดว่ามันเป็นโลกทั้งใบของการลงทุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ทำให้ไม่มีความสุขเจ็บตัวขาดทุนนะฮะจิตตกนะครับ ก็ ชีวิตไม่มีความสุขเลย ซึ่งผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมกำลังจะไปคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งคลิปถัดไป เป็นอะไรที่แบบ พอตลาดร่วงเยอะๆนะครับ ก็เห็น Market Neutral ซึ่งผมเพิ่งใช้ Market Neutral มาไม่นานนะครับไม่ครบปีฮะพอมันยิ่งตลาดลงมาเยอะๆ ก็ยิ่งเห็นอะไรฮะยิ่งมอง จุดที่มัน ยังไม่เข้าใจมันก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น ก็ตั้งใจจะทำคลิปแล้วก็อธิบายให้ฟังมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ อย่างนั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ